โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่โอ้ยเฮ้ยเจ็บแล้วแม่แม่ อะไรอะแม่
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
แม่มาตีตีแจ็คทำไมอะ
โอ้ยแจ็ค
แม่โอ้
สิบเอ็ดปีทำไมลูกแม่เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้
โอ้แม่อะพ่อ ลูกแม่เนี่ย
พ่อเลยเหรอ โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับนี่ลูกลูกเปลี่ยนไปเยอะเลยลูก
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
ลูกแค่เที่ยวดึกเองอะแม่อะ
ไม่เจอกันสิบเอ็ดปีเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ
ตอนนี้ลูกนี่หน้านำหน้าแม่แล้วนะคะ
เดี๋ยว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 นั่นเจี๊ยบนั่นเจี๊ยบแม่ของเจี๊ยบไม่ใช่แม่ของผม
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับ นี่คุณกบเนี่ยหรือพี่กบเนี่ย
ครับ
น้องกบแล้วกันนะว่าหน้ายังเด็กอยู่เลยนะครับ
สองพันปี
เล่นเป็นแม่ของเจี๊ยบ
ใช่แล้วพี่
ใช่ไหมครับในหนังซึ่งจะค่อนข้างจะเป็นคนที่อะไรนะ ชอบจะว่าลูกหรือว่า
ว่าลูกว่าลูก
ค่ะ อันนั้นเออนี่กี่ปีแล้วอะคะ
สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปี
แล้ว
ไม่เจอกันสิบกว่าปีแล้วนะโตขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่แล้วครับเสียงเขายังเหมือนเดิม
เออ
หน้าพี่ยังสวยเหมือนเดิมจริงพี่อันนี้พูดตรงเลยฮะ
แล้วแล้วหลังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน หลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่กบนะคะ
พี่กบก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆค่ะแต่พี่กบโชคดีได้มาทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ด้าน anti aging กับบริษัท Jeunesse Global ค่ะ
ครับ
อ๋อทำธุรกิจส่วนตัว
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็ดังมากๆเลยหลายๆคนก็พูดถึงค่ะ
ครับ
แต่แต่จริงๆครีมตัวนี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่กบเลยใช่ไหม
อ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะ ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจ
ครับ
แต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตา
ค่ะ
ตามท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะ
ตัวเนี้ยอย่างแจ็คเนี้ยค่ะ รอบดวงตาเขาเนี่ย
ถุงใต้ตาตายแล้วครับผม
นี่เหี่ยวอย่างกับหัวเข่าเลยอะค่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะ ต่างจากที่อื่นยังไง
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะมีริ้วรอยเนี่ยบางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อย
ค่ะ
หรือว่า
จริง
เอ่อเป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็คนี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเนี่ยเนี่ย
เอ่อ ไม่เกินสองนาทีนะคะ
ฮะไม่เกินฮะ
สอง
สองนาทีนะคะ
สองนาที
ดูดิ
ไว้
หูฝานป่ะครับสองนาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะสามปีห้าปี
ค่ะ
หรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะ
ค่ะ
แต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมี Argireline ซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ครับ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้มันค่อยๆจะ
ใช่
ในภาพเนี่ย
ไหนพี่ดูดิ
ใช่ค่ะ
คืออธิบายซิว่าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นอยู่
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้สามสิบ
จับสอง
สามสิบกว่าวิสามสิบกว่าวิตอนนี้สามสิบกว่าวิเองนะ
ใช่ค่ะ
และนี่คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไป
ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะ ปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น ห้าถึงสิบ ปี
เฮ้ยหมายถึงว่าเขาเขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการ test
เดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไง
เหมือนเล่นกลนะคะ แต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มัน มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลีนค่ะตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะ จะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
อืม
ว้าว
อุ้ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
มหัศจรรย์มาก
ว้าว
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โห
เมื่อกี้โอ้ดีมาก่เลยอะหาย
ใช
โอ้โห
ไปแล้วอะ
ถ้าพี่กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะ
ต้องลองแล้ว
เห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่า
ค่ะ
อ่ะ
มันใช่
จริงพี่
อย่างนี้พวกเราชาวตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
อืม
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกันเหรอคะ
สองนาทีเท่านั้น
ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว ตื่นขึ้นมานะคะ มาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วยโอ้โห
ใช่แล้ว
จริงเหรอ
โอ้
จริงๆเลย
คะโอ๊ย
เลิศจังเลยอ่ะ
โอ้
นะคะ
ดูสิ
ผมชอบผมชอบอย่างหนึ่งคือไม่ต้องอธิบายมาก อันนี้เห็นมีภาพประกอบและ get เลยว่ามันทำงานยังไง
นี่
ใช
เอ่ อ
โอ้
ก็รู้เลยว่าตัวนี้ทาไปปุ๊บเนี่ยถุงใต้ตาหายภายในสองนาที
สองนาทีอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้โห
แล้วอย่างนี้เกิดคุณผู้ชมทางบ้านอยากที่จะใช้บ้างอะคะ
อ่าวันนี้นะคะกบก็มีพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการนะคะสิบท่านแรก
ค่ะ
แต่ท่านต้องมีถุงใต้ตาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะทำทรีทเมนต์ให้ฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็จะให้ผลิตภัณฑ์ไปใช้หนึ่งกล่องมีห้าสิบชิ้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ามูลค่า สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทนี่ฟรีเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่มีถุงใต้ตาต้องโทรมาเลยนะคะสิบท่าน
ค่ะ
อ่าถุงใต้ตา
แรกค่ะ
ค่ะโอ้
ค่ะ
นะฮะโทรมาที่บริษัท
ย
Jeunesse Global นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด อ่าเบอร์
เก้าแปดเก้าเก้าค่ะ
เก้าแปดเก้าเก้า
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อุ๊ย นี่มีคนบอกว่า
เฉพาะผู้ที่มีถุงใต้ตา สิบ ท่านแรก
บอสมีคน
ใช่
เท่านั้นนะ
มีคนส่ง message มาบอกว่าเขาใช้ตั้งแต่เป็นซองเหรอคะเมื่อก่อนมีเป็นซองเหรอคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เป็นซองค่ะเมื่อ
อ๋อเป็นซอง
ใช่ ตอนนี้ก็ซองหนึ่งใช้ได้ประมาณสามครั้ง
นี่ซองนี่
เนี่ยเขา
เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นหลอด
บอกใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ประจำตั้งแต่
อ่
ตั้งแต่เป็น
เป็นหลอด
า
หลอด
จนตอนนี้เปลี่ยนเป็นซองโอ้
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เออแสดงว่าดีจริง
อืม
ค่ะก็มีการ
นะครับ
แซ่บเลย
พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ ในอเมริกามียอดขายดีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เจเนสเติบโตถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราขยายไป หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าประเทศแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ทั่วโลก
โอ้ดีจัง
โอ้โห
โหเลิศจัง
สุด
เลยอ่ะ
เลย
ยอดเลย
ใช่ส่งนาทีเองอ่ะ
พวกเราต้องลองนะ
พวกเราต้องลองนะพวกเราตื่นเช้า
ไม่เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นวิดีโอแล้วแบบ
ค่ะ
ชัดเลยนะ
แจ็คนี่
โอ้
ชัดเลยนะ
อาจจะต้องลองทาทั้งหน้าได้ไหมคะ
อ่ะ
ไม่ได้
เปลืองค่ะ
เอาเปลืองอ๋อแม่แม่
อ้าวแม่
แล้วอย่างนี้ถ้าถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนจะทำให้ใต้ตาเราเหมือนเด็กลงอย่างนี้ป่ะคะ
เหมือนเหมือนการออกกำลังกายอะค่ะถ้า
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราออกกำลังกายมากๆ กล้ามเนื้อเราก็แข็งแรงใช่ไหมคะถุงใต้ตาก็เช่นกัน
ค่ะ
ถ้าเราดูแลมันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
คล้ายๆกินข้าวอะค่ะ ถ้าไม่กินมันก็หิว
ค่ะ
ครับ
จริง
เราเติมเข้าไปมันก็อิ่ม พออิ่มมันก็สุขภาพดี
ค่ะ
อ่ะ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่านอนดึกใช่ไหมครับส่วนส่วนใหญ่ถุงใต้ตามันจะเกิดขึ้นยังไงนะ
ค่ะ
ก็เวลาเรานอนดึกนอนน้อย
นอนนอน
อืม
พักผ่อน
น้อย
ตาบวมอะ
น้อยเริ่มมีอายุมันก็จะเริ่มแบบมีรอย
อ่า
เนี่ย
เหี่ยวย่น
อย่างนี้ตื่นมาตอนเช้าก็ทาปาดปาด
เออ
สองนาทีสอง
ทำงานได้เลย
อ่ะแตะแตะเบาๆเหมือนในวิดีโอนะคะ
นาทีไง
ค่ะ
fresh
แตะ
แต่เบาๆ
เลย
แตะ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 
พอปั๊บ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 เบาๆว่าใต้ตามัน
แล้วก็ทำหน้านิ่งๆไว้ประมาณไม่เกินสองนาทีนะคะแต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 ะนะคะแล้วก็เห็นผลเลย
ครับ ครับ
โอ้โห
นะครับอ่ะใครที่สนใจสั่งซื้อก็โทรมาได้นะครับที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า แปด เก้า เก้า
ค่ะ
แล้วก็ไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจเนสโกลบอล ดอท คอม หรือว่าอีเมล
ค่ะ
ซี เอส ไทยแลนด์ แอท เจเนสโกลบอล
ครับ
ดอท คอม รายละเอียดขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจดไม่ทันก็หยิบมือถือขึ้นมา capture
capture เลยง่ายๆเออ
แม่
โอเค
เพราะว่าจะได้ทุกคนใต้ตาแบบเด็กๆ
ค่ะ
อ่า
ไม่มีแจ็คแนะนำ
ลองเดี๋ยวแม่ให้แหละทุกคนแหละพิธีกร
ไหว้แม่แล้วบอก
มีแล้ว
อ่ะ
เลย
แล้วจะมีแฟนแฟนฉันมียูเนียนไหมครับเดือนนี้มีไหม
เออ
ค่ะ มีไหมจะมีดีไหม
ยังครับยัง
อ่ะ
ไปคุยเขามาแล้วครับแต่จะมีโปรเจกต์ใหญ่เดี๋ยวบอกสองปีพี่
เหรอคะ
อีกสองปีเลยเหรอ
เกี่ยวกับจี ที เอส แต่ยังไม่บอกยังไม่บอก
เออ นี่คุณบอกมาหมดแล้วผมว่า
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่กบนะคะ
ขอบคุณครับพี่กบ
ขอบคุณครับพี่กบครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย